เรื่องเล่าวันละดอก ดอกพุดซ้อน ฉันออกไปเก็บดอกพุด เลือกเฉพาะดอกตูมในตอนเช้าที่บริเวณหน้าบ้าน ในขณะที่ฉันเก็บฉันก็นับจำนวนดอกไม้ที่เด็ดไปด้วย นกกระจิบส่งเสียงจิบๆในรุ่งอรุณขับกล่อม สร้างความสดใสราวกับมันกำลังร้องเพลงให้ฉันได้ฟัง ฉันเพิ่งหัดร้อยมาลัยเป็นครั้งแรก จากดอกพุดดอกตูมที่มีลักษณะคล้ายมะลิตูมที่เก็บมาจำนวน 78 ดอก สนเข็มเย็บผ้าด้วยด้ายเย็บผ้าสีขาวเส้นคู่ เพื่อให้เชือกมาลัยแข็งแรง ใช่แล้วล่ะ ฉันยังไม่มีอุปกรณ์ในการร้อยมาลัย อาศัยหยิบจับสิ่งที่มีอยู่ภายในบ้านมาปรับใช้เพื่อแก้ขัดระหว่างที่ลองหัดทำมาลัย โดยร้อยสับหว่างตามความเข้าใจเองจากภาพจำที่เห็นในตลาดวังหลัง แล้วทำตามจินตนาการ แต่ความตั้งใจกับผลที่ออกมา มาลัยของฉันรุ่งริ่งมาก จากเข็มเย็บผ้าที่มีขนาดสั้น จนเกือบจะล้มเลิกความตั้งใจ ฉันเปิดมือถือดู YouTube เพื่อหาวิธีร้อยมาลัยอย่างคร่าวๆ จึงทำให้ฉันร้อยได้ดีขึ้นจากเดิมมาก ฉันบรรจงวางมาลัยที่ร้อยจากเข็มเย็บผ้าจากกล่องงานฝีมือของแม่ เพื่อถ่ายภาพด้วยความภาคภูมิใจกับมาลัยพวงนี้เหลือเกิน เพราะมาจากความตั้งใจ ถ้าจะถามถึงความงาม คงงามเพียงใจของฉัน อีกทั้งเป็นมาลัยพวงแรกที่ฉันไม่เคยมีความคิดที่จะทำมาก่อน วันแม่ปีนี้ตรงกับวันพระพอดี ฉันร้อยมาลัยใส่บาตรต่อเนื่องยาวนานจนถึง 3 ปี จนมีคนออกปากชมว่าฉันร้อยมาลัยสวยมาก ฉันตระเตรียมของใส่บาตรใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้ววางไว้ตะแกรงหน้ารถจักรยาน แล้วปั่นจักรยานออกไปบนเส้นที่พระท่านเดินออกบิณฑบาต ฉันจอดรถจักรยานริมถนนลาดยาง นั่งยืนเดินไปมารอพระเดินผ่านเพื่อใส่บาตร นี่ก็เวลา 7 โมงเช้าแล้ว แสงแดดอ่อนๆสาดมาทางทิศตะวันออก ลอดผ่านร่มเงาต้นไม้ข้างทาง ให้ความรู้สึกที่สดใสในตอนเช้า จังหวะที่สูดลมหายใจรับอากาศบริสุทธิ์ ฉันเห็นพระเดินมาจากทางโค้งแต่ไกล ฉันเดินไปหยิบตะกร้าของใส่บาตรมายกขึ้นอธิษฐานจิตรอ ก่อนที่ท่านจะเดินมาถึง พระเปิดฝาบาตรออกให้ฉันใส่ จึงลุกค้อมตัวเพื่อหย่อนข้าวปลาอาหารลงไปในบาตร แล้วนั่งลงรับพรพร้อมหยาดน้ำที่ได้เตรียมมา โยม วันนี้มาลัยโยมสวยมากเลยนะ ทำบ่อยๆก็มีความชำนาญ พระท่านบอกฉันหลังจากให้พรเสร็จแล้ว ค่ะ ฉันได้แต่อมยิ้มแล้วขานตอบ ในใจของฉันผ่องแผ้วเบิกบานที่สุดอย่างปีติ ทุกครั้งที่ฉันได้กลิ่นหอมของดอกพุดโชยเข้ามาทางหน้าต่างยามตื่นนอน ภาพของแม่และดอกไม้กลีบสีขาวบานสะพรั่งกระจ่างชัดในจินตนาการเสมอ หอมละมุนอ่อนๆได้ปลุกให้ฉันลุกขึ้นมาเพื่อชื่นชมความงามของดอกพุดทันทีที่หน้าบ้าน ฉันเดินออกมาที่หน้าบ้านเพื่อตามกลิ่นของดอกพุดซ้อน หวังชื่นชมความงามของดอกและกลิ่นอันหอมละมุนเฉพาะของดอกไม้ กลีบดอกพุดซ้อนมีทั้งดอกตูมดอกบาน ซึ่งดอกที่บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมและถูกเกาะพราวไปด้วยหยาดน้ำฝนที่ตกเมื่อคืนนี้เอง ปลอบประโลมใจยามเช้าของฉันให้อบอุ่นในหัวใจ ด้วยความสดใสฉ่ำเย็น หอมจังเลย โอ้ย กลีบกุหลาบดอกพราวไปด้วยน้ำฝน ฉันรำพึงกับตัวเองขณะยกมือถือถ่ายภาพดอกพุดอันประทับใจนั้น สำหรับฉันแล้ว ฉันมีความรักและความผูกพันกับดอกพุดมาก เพราะมีเรื่องราวความเป็นมาระหว่างฉัน ดอกไม้และแม่ คนทั่วไปอาจจะมองดอกมะลิแล้วสื่อไปถึงความรักความผูกพันระหว่างตนเองกับแม่ แต่ฉันเองกลับสะท้านสะเทือนถึงความรักความผูกพันของแม่ผ่านดอกพุดซ้อน แม่ดอกไม้นี้เรียกว่าดอกอะไร หอมดี ดอกอินผวา ทางอีสานบ้านแม่เรียกอย่างนี้ สงสัยมันคงหอมมากจนเปรียบถึงอินผวา คล้ายๆหอมจนถึงเทวดาได้กลิ่น ภาษากลางเรียกว่าอะไรแม่ ดอกพุด พุดซ้อน เมื่อฉันรู้ว่าแม่ชอบดอกพุด ฉันจึงหามาปลูก หลังจากที่ฉันได้ถามแม่ว่าดอกอะไร จากที่ไหนสักแห่ง และรู้อีกว่า ดอกพุดภาษาถิ่นทางภาคเหนือเรียกว่าดอกเกล็ดถวา ชื่อคล้ายๆดอกอินผวาที่แม่ฉันเคยเล่าให้ฟัง ฉันรู้ว่าดอกมะลิแทนความหมายมากมายในวันแม่ ทว่าดอกไม้ที่แตะและสัมผัสถึงความรู้สึกของฉันและมีความหมายความผูกพันกับฉันและแม่ ดอกนั้นสำคัญมากที่สุดก็คือดอกพุดซ้อน ฉันร้อยมาลัยดอกพุดใส่บาตรทุกครั้ง เป็นเวลา 3 ปี และวันนี้ก็เช่นกัน ที่ฉันได้ร้อยมาลัยดอกพุดใส่บาตรในวันแม่ เพื่อส่งความรักความระลึกถึงแม่ของฉัน ที่ท่านคอยรับมาลัยที่ฉันร้อยนั้นอยู่บนฟากฟ้า